ว่าเป็นผ้าไหมพรีเมียมที่คนที่ชื่นชอบผ้าไหมยกดอกหกตะกอเท่านั้นเอ๊เพราะฉะนั้นผืนนี้เป็นผืนสุดท้ายและคุณผู้ชมที่เคยเลี้ยงบอนสีว่านบอนสีที่ดังๆเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วโอ้โหดังกันทั้งเมืองจากปกติขายอยู่สามสิบห้าบาทเป็นร้อยกว่าบาทแต่ว่าตอนนี้คนสุรินทร์ได้นำมาแกะลายบอนสีลงในผืนผ้าผืนที่หกนี้บอนสีชมพูไก่แพทไม่รู้ว่าเป็นลายอะไรเต้คุณผู้ชมจ้า คุณผู้ชมดูก่อนว่าเก๋มากทอยกดอกหกตะกอเป็นเม็ดมะยม นี่ค่ะ ดูซะก่อน อ่าดูซะก่อนนะคะ สุดยอดไหมคะ อ่าโอ้ถ้าอาบน้ำยาจะสวยกว่านี้เลยอันนี้ยังไม่อาบน้ำยานะคะ เก่งอ่ะอ่า นี่นะคะจะเป็น เอ่อกรมท่านะคะนี่คือหน้านาง สวยไหมคะอ่า เพราะฉะนั้น ผืนนี้ก็ราคาเท่ากันนะ สี่พันห้าร้อย สี่พันสองร้อย สี่พันหนึ่งร้อย ไม่ขายสามแปดห้าศูนย์อาบน้ำยาแล้วก็ส่งทั่วไทยใส่กล่องพัสดุให้อย่างดี มันคุ้มจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะดูเด้อ เม็ดมะยมด้วยนะคะทอเม็ดมะยม นี่เลย งามบองามบอ ไกด์แพทแต่งตัวแบบนี้นะจะไม่ค่อยได้นานคุณผู้ชมมันจะเดอะเดอะเดอะเนง <laughs> ตัวจริงเสียงจริงเป็นสายฮานะคะแต่ออกกล้องนี้ดูเรียบร้อยมากเลย <laughs> งามบออ่ะไปดูใกล้ๆกันนะคะเจ้าคือเว้าหลายเนาะไก่แพทนี่เนาะเว้าเถิกใจ ผ้าไหมนะคะอยู่ในตัวคนสวยทุกคนนะคะนี่คือสีกรมท่านะคะและนี่หน้านางแล้วก็มีคลุยนะคะ ราคานี้คุณผู้ชมค่ะ ไม่ได้แล้วนะเนี่ยตอบแทนแฟนคลับที่ติดตาม subscribe หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย subscriber ใครที่กดกระดิ่งกดติดตามนะคะแค่เข้ามาชมไกด์แพทก็ขอบคุณมากๆคอมเมนต์ก็ได้ค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปเปิดการมองเห็นให้แพทรู้ว่าคุณผู้ชมรับชมจากจังหวัดอะไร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 ใต้เหนือกลางใต้ออกตกนะคะ แค่นี้ เห็นไหมคะสวยไหม อ่าอย่าลืม F มานะคะคุณผู้ชมจ๋าเพราะว่าเป็นราคาตอบแทนแฟนคลับที่กด Subscribe นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย Subscriber เอ่อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย Subscriber คือ seventeen thousand four hundred บาท four hundred subscriber from my channel. Thank you so much for watching me from many country จากยุโรป เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ ฮ่องกง มาเก๊า คนไทยในต่างประเทศอิสราเอล และหลายประเทศที่ไกด์แพททราบข้อมูลมานะคะที่ YouTube Search มาบอกว่าใครรับชมช่องคุณบ้างแทนคำขอบคุณจริงๆวัน